การทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้ในแนวตั้งฉากกับขนานเสี้ยน อุปกรณ์สำหรับการทดลอง เหล็กฉากตาย เครื่องชั่งมีความละเอียด ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม เครื่อง Universal Testing Machine เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตลับเมตร เกจวัดการเคลื่อนที่ วิธีการทดสอบ เตรียมเนื้อไม้ให้ได้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สามตัวอย่าง ขัดหัวไม้ด้วยกระดาษทรายให้ได้ฉาก ใช้ฉากทาบหัวไม้เพื่อตรวจสอบความตั้งฉากของไม้ ใช้ฉากทาบแนวยาวของไม้ให้ได้ฉาก ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดขนาดของไม้ นำชิ้นไม้มาชั่งหามวลรวม มีความถูกต้องในการชั่งไม่น้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง ของมวลตัวอย่าง นำไม้มาวางบนเครื่องทดสอบ ทำการปรับเกจวัดการเคลื่อนที่ ให้น้ำหนักด้วยความเร็วคงที่ และวัดการเคลื่อนลงตัวของเครื่อง ตัดชิ้นส่วนตรงบริเวณใกล้จุดการวิบัติ ให้ความหนาประมาณ สองจุดห้า เซน จำนวน สาม ชิ้น นำตัวอย่างไปทำการชั่งก่อนเข้าตู้อบและบันทึกค่า นำไม้เข้าตู้อบ นำไม้ออกจากตู้อบ พักให้เย็น แล้วนำไม้ไปชั่ง และบันทึกค่าให้เรียบร้อย